ข่าวดีแชร์ได้
สอนตัดผมฟรี ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ วันนี้เป็นเรื่องของคุณวรกฤษณ์ หอมสมบัติที่อาสาสอนตัดผมให้กับชาวบ้านในจังหวัดบึงกาฬทำให้มีอาชีพติดตัว สามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ ทั้งสอนและตัดให้ฟรีไม่มีค่าบริการ
ฮะสับกระเรียงตามผมคือเก่า เรียงตาม
แล้วไม่จับแล้วน้องจับแล้ว
ได้แล้วนะครับเรียงตามผมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ใช่ครับต่อไปอย่างนี้ครับ1 2 3โคนกลางปลายโคนกลางปลายเหมือนเดิมนะครับ ใช่ครับผม เรายืนอยู่ตรงไหนเรื่องงานอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันตรงข้ามกันคือตอนซอย เรายืนตรงไหนนะแล้วก็สื่อภาพไปสื่อภาพไปสื่อภาพเข้ามาหานะครับโอเคไปต่อ น้านางได้สอนหัดซอยยังนี่ใครหัดซอยบ้าง
ขอชื่นชมความมีน้ำใจที่แบ่งปันสิ่งดีๆและสร้างรอยยิ้มให้กับสังคม